สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าซิ้นดาดเจ๊บี้นะคะ อยู่ด้านหลัง นมหมู
ว้าว
ชอบกินผักแต่ไม่ชอบให้ใครผลักออกจากชีวิตนะคะ
สวัสดีค่ะ
ด่านพรมแดนสะหวันนะเขตเลย
ในสะหวันนะเขตนะ ตัวเมืองนะ เข้าไปทางใด ตอนนี้นะคะเรากำลังหลงทางอยู่นะคะ จุดหมายปลายทางถึงแล้วนะคะ สบายดี ติดต่อห้องพักแน่
ຫ້ອງພັກບໍ່ເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ຫ້ອງພັກເຮົາເຕັມແລ້ວເຈົ້າ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້.
ຊື້ແນ່ ເຄຣບມີໃສ່ຫยังแน่
ມີເມນູຫຍັງແນ່?
ບອກທາງເອື້ອຍໃໝ່ໄດ້ໄປ ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ໄປທາງໃດ?
ຄືເຮົາຂີ່ໄປຮອດພຸ້ນ ມັນຊິເຈີວົງວຽນເນາະ ແລ້ວກະເອື້ອຍອ້ອມວົງວຽນກັບລ້ຽວຈາກວົງວຽນແລ້ວຂີ່ມາເລີຍ.
ແລ້ວຊື່ຮ້ານຫຍັງນະ?
ຮ້ານซิ้นดาดเจ๊บี้
ซิ้นดาดเจ๊บี้
ໂດຍ.
ອໍ ໂอເຄ ມາ ເອົາໂຕໃດກໍໄດ້ແຊບສຸດນະ ລາຄາບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມັນກໍແລ້ວແຕ່ຄົນມັກ ເຮົາມັກກິນແຮມຊີສ. ແລ້ວກໍມີ
ເອື້ອຍມັກກິນແບບແນວອອກຊັອກໂກແລັດແນ່.
ຊັອກໂກແລັດບໍ່? ນູເທລລາ ນູເທລລາ
ແນະນຳໂຕແນ່ ຊື່ນ້ອງຫຍັງແນ່?
ເຮົາຊື່ບີ.
ບີ.
ໂດຍ ບີ.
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 ບີ ອັນນີ້ເດ?
ເຮົາຊື່ນູນູ.
ນູນູ ອາຍຸເທົ່າໃດແລ້ວ?
ເຮົາ 21 ປີ.
ອໍ ບີເດ?
ສ່ຳກັນ.
ອໍ ເປັນໝູ່ກັນບໍ? ໂດຍ. ຮຽນຢູ່ໃສ?
ຮຽນຢູ່ ມຂ ມະຫາໄລສະຫວັນນະເຂດ.
ອໍ ເຂົາເຈົ້າວ່າມີຕະຫຼາດສະຫວັນນະເຂດນຳຫວາ?
ຕະຫຼາດສະຫວັນນະເຂດ
ຍັງມີບໍ່ດຽວນີ້?
ມັນກໍບໍ່ແມ່ນສະຫວັນນະເຂດ ແຕ່ວ່າເປັນຕະຫຼາດສາມັກຄີໄຊກັບຕະຫຼາດໃຫຍ່.
ຄົນຍ່າງຫຼາຍບໍ່?
ກໍໂດຍ ກໍມີ ກັບຕະຫຼາດໃຫຍ່ມັນຊິເປີດແຕ່ຊ່ວງຕອນເຊົ້າ ສ່ວນຕະຫຼາດສາມັກຄີໄຊຊິເປີດຊ່ວງຕອນແລງ.
ອັນນີ້ຂາຍຊຸມື້ເລີຍຫວາ ເຄຣບນະ? ຮຽນນຳ ແລ້ວກະເຮັດຂາຍເຄື່ອງນຳຈັ່ງຊີ້ຫວາ? ຂາຍແນວກິນນຳ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ພໍດີປິດເທີມ.
ບ້ານເຮົາຢູ່ໃນຕົວເມືອງນີ້ຫວາ?
ໂດຍ ຢູ່ທາງຫຼັງເລີຍ.
ອໍ
ທາງຫຼັງບໍລິສັດມີໄຊ.
ອໍ ອັນນີ້ເສຍຄ່າທີ່ບໍ່?
ບໍ່.
ອໍ.
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็
ไม่ใช่ 2 ทุ่มธรรมดาแล้วไง
จะ 3 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่ม 49 แล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ออกจากด่านมาก็ประมาณ 2 ทุ่ม
ใช่
แล้วก็วนหาที่พัก
ใช่ค่ะ
วนหาที่พัก
ก่อนหน้านี้เราจะว่าจะไปหาอะไรกินที่ริมโขง แต่คราวนี้ก็คือพอไปวนดูแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เลยเขาบอกว่าร้านเนี้ยหมูกระทะอร่อยนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะเรียกว่าซิ้นดาดนะคะ ก็จะลองมาที่นี่นะคะน้องอาย
ร้านนี้ชื่อว่าซิ้นดาดเจบี้นะคะ อยู่ด้านหลัง มีสองชั้นนะคะทุกคน
ใช่ เราจะไปนั่งชั้น 2 เนาะ ก็คือที่นี่แอบไปเดินสอบถามเข้ามาแล้ว เขาบอกว่ามีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์ด้วย แล้วก็เป็นจานด้วยนะคะ ไป หิวมากเลยอะ
หิวแล้ว ท้องร้องแล้ว
เกือบ 3 ทุ่มเลยไม่ได้กินอะไรเลยอะ
ไปค่ะ โอเค
ຮ້ານເຮົາເປັນຮ້ານແບບບຸບເຟ່ບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຮ້ານແບບສັ່ງເປັນຈານ?
ຮ້ານເຮົາຈະມີທັງບຸບເຟ່ແລະກໍຊີ້ນດາດ ເປັນຊຸດ ເປັນລວມໝູບໍ່ ເປັນເສືອຮ້ອງໄຫ້ ແລ້ວກໍລວມງົວຂຸນ.
ມີງົວຂຸນອີກ?
ໂດຍ.
ບຸບເຟ່ຄົນລະເທົ່າໃດ?
ບຸບເຟ່ຄົນລະ 49,000 ກີບ.
ເປີດຈັກໂມງຮອດຈັກໂມງ?
ເປີດ 4 ໂມງ 00 ຮອດ 10 ໂມງເຄິ່ງ.
10 ໂມງແລງຫວາ?
ໂດຍ.
ວ້າວ.
ນີ້ແມ່ນຖາດບຸບເຟ່.
ຖາດບຸບເຟ່ ສັ່ງໄດ້ຕະຫຼອດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
อ๋อ หอย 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 หอยใหญ่มากเลยอะ มีอะไรนะ
บักอึ
คือ
บักอึก็คือฟักทอง
หิวไหม หิวไหม
หิว จะกินผักรอแล้วเนี่ย
เออ บุฟเฟ่ต์ลองหารให้พี่หน่อย คนละ 49 510 จ้าน้องอาย ฮัลโหล
500
อ่าฮะ
คนละ 100 เหมือนกับตกคนละ 100 บุฟเฟ่ต์คนละ 100
ແຂ້ວເປັນຄືສີຫ່າງໆມື້ນີ້ มา อ้าฮา ขโมยถ่ายคลิปเองนี่นา ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูขโมย
ขโมยอะไร
ถ่ายเอง
ถ่ายอะไร
หนูขอหน่อย
อายมาแล้ว ของโปรดพี่ อันนี้คืออะไร
นมหมู อร่อยมาก ใครไม่ชอบแต่อายชอบ
ใครไม่ชอบแต่อายชอบ <laughs> เลิศ อันนี้คือเลิศจริง อันนี้นะน้องอาย อายแบบพวกเขาหิวเลย อันนี้เป็นแจ่ว
อ๋อ เหมือนน้ำจิ้ม
ใช่
มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวขอชิมก่อน มันจะเป็นถั่วๆไหม
ถั่วๆไหม แล้วก็อันนี้
ใช่ เป็น
ນີ້ແຫຼະແມ່ນິນ ໃຜຊ້າເອື້ອຍກິນກ່ອນເດີ້ แล้วก็
หอยตัวใหญ่มาก
มันจ้า เอาอายไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น
มากินหม้อนี้ค่ะ หม้อนั้นไม่ถึง
หมายถึงสุกไม่ทันใช่ไหม
ใช่
แหม ตอนนี้อายกำลังเกิดการเปลี่ยนถิ่นนะคะ
ไม่ได้หิวเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้หิว
สู้เขาค่ะน้องอาย สู้เขา
อร่อยมาก ยังไม่ได้กิน
ใช่แล้ว
ถ้ารู้ว่ากินซิ้นดาดจะห่อน้ำจิ้ม
นมร้อนๆค่ะ นมปิ้งร้อนๆ อันนี้เป็นของโปรดยิ้มนะคะ
ใช่
น้ำจิ้มเมื่อวานที่จะตีวันนั้น
น้ำจิ้มอย่างที่บอกเลยว่ามันจะเป็นน้ำจิ้มแบบถั่วๆหน่อย แล้วก็มาปรุงแซ่บมาก
เอ๊ะเป็น
มันจะเป็นแบบตึ๊บปึ๊ด
ไม่เป็นหมู
ปึ๊ดนะทุกคนแซ่บเคยกินปิ้งนมบ่
บ่เคยแต่บ่เคยเข้ามาใน
บ่แม่นที่บ้านเขาได้กินบ่ปิ้งนมบ่เคย กินแต่เนื้อย่างธรรมดา
ขอขโมยหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกเลยว่าบุฟเฟ่ต์เขาจะให้เป็นแบบจานใหญ่ๆ ถ้าหมดแล้วคือเติมได้ จะมีหอยปลาหมึก ตับลูกชิ้น มีหมูยอ มีหมูกุ้งหมึก โอ้ไรบ่เบิดก็ให้หลาย ที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยด้วยนะ แล้วก็แบบถาดเป็นบาร์แล้วก็มีผักเป็นถาด
ใส่ไข่ไหม
มาค่ะ มาเตานี้ ดาดเลยค่ะ อุ้ยเขามีหมูยอด้วยนะ ใช่ไหมหมูยอหรือลูกชิ้น
ติดไหมจริงไหม ดีใจด้วย
ลูกชิ้น มีลูกชิ้นมาด้วย ใส่ผักชอบกินผัก ชอบกินผักแต่ไม่ชอบให้ใครผลักออกจากชีวิตนะคะ อุ้ยปลาดอรี่
มีซีฟู้ดนะครับ นี่ขออะไร
อาจจะชอบกินแบบนี้นะคะ ตักมาใส่ถ้วยเยอะๆ แล้วก็เอาน้ำจิ้มเทลงไป แล้ว <laughs> ก็กินแบบนี้ <laughs> โมมโมมภาษาไทยแปลว่าอ้ำ
นี่อะไร นมเหรอ
อร่อย มาถึงสะหวันนะเขต เมนูแรก กินซิ้นดาด
มานอนไหมอ่ะ
ถึงอาจจะเป็นคนรักสุขภาพ
ก่อนไหมล่ะ สวัสดี พี่เขาจะแถม กินอะไรดี แถมแท้
โดยแถมแท้
กินไหม เอานมกันเลย โดยแม่นละ
จานหนึ่ง
แม่นขอบใจเด้อเดี๋ยวปลดกางเกงก่อน ก๊อกสองต้องมาแล้วแหละ ใครจะกลับกลับก่อนเลยนะ ปิ้งนมมาแล้ว กุญแจรถอยู่กับพี่
อุ้ยโรงเรียนอยู่ใกล้
เอาเหรอ แต่เดินไกลอยู่นะอายอย่าเพิ่งอิ่ม ไม่มีใครกินนมเป็นเพื่อนพี่ กินกุ้ง กินอะไรแบบอะไรที่แบบเน้นๆนะแต่ว่าไม่ใช่แบบหมูธรรมดา หมูติดมัน แต่ว่ากิน
กินแต่หมูเลย ไม่อิ่ม
หมูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ กินสามชั้นแล้วก็เนื้อหมูเนี่ย
ปิ้งนมกำลังมา เจ้าหนึ่งหรือสอง
ขอเดินย่อยก่อน
ไปแล้วพอแล้ว
ไปเดินย่อยก่อนไหม เดี๋ยวมาสู้ด้วย
ตาจะปิดแล้ว แต่อร่อย เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยสุดแล้ว ในตัวเมืองสะหวันนะเขต ทีแรกเราก็ผ่านมาแล้วรอบนึง แต่ว่าเราไม่ได้แวะ ก็เลยไปหาห้องพักอยู่ แต่คราวนี้ก็เลยไปถามเขาบอกว่าร้านนี้โอเคสุดละ ก็เลยมากินอยู่นี่ คนพื้นที่ของจริง
เงียบ
ร้านขาวๆร้านขาวๆค่ะนะ
ร้านปิดกี่ทุ่ม 10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่ง 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
3 ทุ่ม 50
3 ทุ่ม 50อ๋อมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ ผักโขมหรือผักขมฮะ
ผักโขม
ผักโขม
ผักขม
ผักโหม ผักโหมอะไรนะ
ขม
หม
หม
ผักอะไร
ผักหอม
ผักโหม
ผักหอม ผักหอม
แถวบ้านนี้มีเน็ตบ่
ต้องใช้เน็ตมือถือนะ
เน็ตมือถือ
แม่นจ้ะ
แม่เอ้ยสิโทรหาติดบ่ล่ะ
เพียงแต่ว่าบ่มีไวไฟ
สิบ่ได้ไต้ไฟเข้าไปบ่
ซื้อตะเกียงเขาไปน้ำบ้าน
มันมีหลอดไฟ
มีหลอดไฟ
คันนั้นไฟดับจึงใส่ตะเกียง
ไหนก่อน นึกว่าจะให้เราย่าง น้ำจิ้มมันจะแบบเปรี้ยวๆนิดนึง เขาฮ้องว่าน้ำจิ้มบักขามเปียก นี่พูดเอง เพราะมันจะเปรี้ยวๆแบบ เหมือนเขาทำจากมะขามเปียกอะเนาะ มาก็จะหวานๆนิดนึง ซอสมะขามเปียกอะ ชอบอันนี้เหมือนเดิม น้องถั่วของเรา ใครอยากจะมาเที่ยวลาวนะคะ นี่บอกเลย คันบ่มากินปิ้งนมนี่บ่ฮอดลาวแท้
ๆ แซ่บแฮง
แล้วอายก็ไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ ไม่เคยกิน
มากินมาชอบกินที่นครหลวงไหม ร้านอะไรนะ
ซิ้นดาดตัวหมู
หลังจากนั้นมาเป็นไงบ้าง
กินนมหมูตลอดเลย ไม่ว่าแบบกินซิ้นดาดข้างในต้องมีนมหมู
โอเคละ วันนี้ค่าเสียหายเราหมดไปทั้งหมด 409,000 กีบนะคะ 409,000 กีบน้องอาย
คนละ 116 บาท
อิ่มไหม
อิ่ม จนเหลือ
โอเค วันนี้พี่เขาจะมีนมปิ้งมาแถมให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ อร่อยมาก อิ่มมากๆเช่นกันค่ะ ก็คือบุฟเฟ่ที่นี่ 49,000 กีบ ตกคนละประมาณ 90 นิดๆเองนะคะ ก็คือจะได้ทั้งทะเลด้วยนะคะ โอเค วันนี้อิ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะคะ
โอเค บ๊ายบาย Welcome to สะหวันนะเขตนะคะทุกคน
อ้ายบอกว่าขอให้ได้เป็นสะใภ้ลาว
เดี๋ยวก่อน <laughs> ร้านนี้ชื่อว่าหมี่เกี๊ยวแปะโยนะคะ เขาทำเส้นเองด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย